ตั้งราคามึงสิ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพอดีเด็กบุกเขาเนาะก็เลย
ตั้งคลิปนะ
เนี่ยเขาอยากจะมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้
มา วัดปู่ก่อน
ซื่อ
มายินดีกับปู่พอดีมาเจอ
ไปท้ายเจ๊แดงมันเนี่ย
พระหัตถ์ผ้ารวย พระหัตถ์ Channel บ่ผิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊แดง
ช่องใดจ้า
เฟื่องฟ้าผ้ารวยค่ะเจ๊
ฟ้าพารวย
ฟ้าผ้ารวยค่ะ
ช่อง เฟื่องฟ้าพารวย เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นฟ้าพารวยเลย
เอาฟ้าเลยเนาะเจ๊เนาะ
เอาฟ้าเลย
ค่ะ
เรียกง่ายสั้นๆดี
ค่ะ
มีใจความจะเฟื่องคำว่าเฟื่องมันอยู่ข้างหน้ามันขัดฟ้า
อ๋อค่ะ
มันขัดฟ้า
เดี๋ยวหนูกลับไปหนูจะไปเปลี่ยนเลย
เอา ฟ้าพารวย
ค่ะ
สวย
เจ๊แดงได้หลายบ่คะงวดนี้58ปู่
ได้80,000โอ้ย 58บ่ได้
ป๊า ด
บ่ได้เบิ่งคลิปประหัดบ่ได้เบิ่งคลิปไผ
ได้ถึงเก่า ได้
บ่
ยากแต่น้ำบุญน้ำงาน
ถึงเก่า แม่น
ประหัดได้แสน
ไม่ได้ถึงเก่า
ป๊าดเนี่ยค่ะ
ผมได้ 100,000 100,000ลงทุนไป7-8 หมื่นพุ่นละมันกำไรมัน20,000กู
วิ่งวิ่งดิ
ครับวิ่งเจ็ดครับผมวิ่งเจ็ดบนล่างอยู่โอ้เสียดาย
สัมภาษณ์ผู้เพิ่นอั่น
โอ้ยบอกให้วิ่งแปดอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ
มีโชคมีลาภ
ล่างวิ่งแปด
จุดธูปก็สิถือกนั่นจุดธูป
ผมวิ่งเจ็ดบนล่างเลยโอ้
เซียนชัยยา
ค่ะ
เสียดาย
เซียนชัยยาเพิ่นจุดธูป
เจ๊
จุดขึ้นมาได้169แม่ปู่เพิ่นว่า69บ่มีเพิ่นว่าเอา19เพิ่นว่าเอา199 พากันซื้อ 199ถูกโตดเบิด
ป๊าด
คุณพุ่งเอา58เดี๋ยวก็บ่เอานำเรา
เด็กเนี่ยนำส้มเด็กเนี่ย
บ่ซื้อเลขบ่ซื้อเลขกันหรอก
ยังไม่เจริญ
เนาะค่ะเลขปู่กับเขาเต็มเต็มเลยเนาะค่ะ58ปู่วงกลมเม็ดเดียว58เน้นให้คักให้แน่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ในหนังยุ่ง
โอ้ย ก็ยินดีกับผู้โชคดีเนาะค่ะงวดนี้ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนำปู่
เสื้อแดงอ่ะยาม
ปูบนหลังกูบดบอกเขาโจตัวสร้างไปปูเด้อตัว เฮ็ดจังก่อปูเฮ็ดจังก่อ
เฮ็ดอันศาลาพักญาติ
อ๋อ
อยู่เม่นอยู่ทางปราสาท
เนี่ยฝากบอก ศาลาปู่สิสร้างศาลาพักญาติ
ศาลาพักญาติ
ค่ะ
ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนะผู้ใดถือเลขน้ำปู
ไม่ออกอยู่บ้านเพิ่นได้เป็นแสน
บอก
เพิ่นฝันเห็นปู่
ปาด ปาดฝันเห็นปู
ฝันเห็นปู่ว่า
โอ้ยงวดหน้านี่
เลขปู่เขาคักๆเพิ่นว่าเพิ่นเลยนำเลยปู่ 58แล้วนำคักอีหลี
ขอถูกมากนะปูนะ
แล้วเดี๋ยวเสียงแม่นมัน เสียงแม่นคือหยัง
เพิ่นเป็นคนมีโชคตลอดเลยปู่
เดี๋ยวขี้หินแล้วเดี๋ยวก็มัน มีโศกเลย
ป๊าด
ขี้หินเกี่ยวๆกับแม่นของเราด้วย
ให้ลาดเอาให้เบื้องหน้าด้วยค่ะให้เบื้องหน้าฟ้าพารวย
ฝากติดตามช่องแหน่เด้อค่ะ
หน้าสวย หน้าสวยหน้าขาว
ฟ้าพารวย <laughs> ขอบคุณค่ะเจ๊
<laughs> สวยสวยถ้าใส่ครีมเจ๊แดงแฮ่งสีขาวกว่านี้แต่นี่ก็ขาวเนาะ
ต้องลองนะคะเจ๊
เออลองแม่น
ค่ะ
เอาฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม รวยๆจะได้รวยๆเฮงๆไปนำกันเพิ่นก็อยู่บ้านปู่40เนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านปู่40เจ้าความรวยความเฮงฝากก่อนหมู่เฝ้าปู่อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ มาเฝ้าคู่มือ
<laughs> เอา
เที่ยวมากกับมาพอพระหัตถ์อยู่นี่ล่ะ
บ่เอารวยๆจบคลิปเนาะ
ค่ะ
เอาจบคลิปฝากสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าพารวยเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
จ้าโอเคสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ